เฮ้ย เงียบไป เงียบไปครับ
สุดยอด
ครับผม พบกับบ่าวญ้อคือเก่าครับมื้อนี้
เสียบไม้นะแม่
อ๋อ
ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังตำ
ครับผม ตอนนี้เพิ่นก็ทำการตำเครื่องอยู่นะครับผม เมนูวันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดนะครับผมเนาะ
ครับ ตำให้พอมันแดง
เครื่องนี่มีหอมแดง ตะไคร้ บักพริก แค่นั้น ง่ายๆ
สอง
เสร็จแล้วก็เอาใส่หม้อกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เห็ดล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เติมน้ำครับผม เติมน้ำนะครับ ตอนนี้ เติมน้ำเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งเตาเลยครับ นี่ครับผม ครับ มื้อนี้เมนูมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับผม นี่ครับ ในส่วนประกอบของมันก็บ่ได้มีหยังครับ ก็มีพริกที่เราตำไว้นะครับ แล้วก็ใส่ปลาแดกโคเลโคเลโคเลใส่ประมาณนี้นะครับ ส่ำนี้ก็คือถือว่าโอเค ถือว่าแซ่บแล้วครับ นี่แหละครับ เมนูอาหารบ้านๆ ของเฮานะครับผม นี่ครับ ครับผม ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ เพิ่นก็เอามะขามครับลงไป ก็ลืมถ่ายนะครับ เพิ่นเอาไอ้พวกหมากบงหมากบวบลงไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพิ่นก็สิทำการซิมครับผม นี่ครับ โอ้ย หอมเป็นตาแซ่บ แซ่บอีหลีครับ มื้อนั้นครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ยกโป้ให้แล้วครับ
เฮ้ย ไป
สุดยอด
บ๊ายบายแม่วันนี้ เอาบ๊ายบายลูก ยาย ยาย บ๊ายบายนะแม่ มึงแม่